เรื่องราวมิตรภาพในสวนดอกไม้ตอนที่ สามสิบหก เสียงกระซิบของสายลม สายลมอ่อนๆพัดผ่านสวนดอกไม้ปลายใบไม้ไหวเอ็นตามแรงลมลินดายืนอยู่ใต้ต้นวิสทีเรียที่กำลังออกดอกสะพรั่งกลีบดอกสีม่วงอ่อนทิ้งตัวลงมาราวกับม่านบางๆที่ถูกแต่งแต้มด้วยสีของฤดูใบไม้ผลิ เธอเงยหน้ามองกลีบดอกไม้ที่ปลิวไปตามลมก่อนจะหลับตาลงสูดลมหายใจลึกๆรับกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้นานาพันธุ์รอบตัว บางครั้งสายลมก็นำพาความคิดถึงมาให้ ลินดา เสียงเรียกของธีรนัยดังขึ้นจากด้านหลังเธอหันไปเห็นเขาถือถ้วยชาร้อนเดินเข้ามาในสวน เธอยืนอยู่ตรงนี้นานแล้วนะ เขาพูดพลางยื่นถ้วยชาให้ อากาศเย็นแบบนี้ดื่มชาร้อนสักหน่อยเถอะ ลินดารับถ้วยชามามือของเธอสัมผัสกับไออุ่นจากเครื่องดื่มกลิ่นหอมของดอกคาโมไมล์อยู่ในอากาศ ขอบคุณนะ เธอยิ้ม ธีรนัยมองเธอครู่หนึ่งก่อนจะถามขึ้น กำลังคิดอะไรอยู่เหรอ ลินดานิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะตอบเสียงแผ่วเบา ฉันกำลังคิดว่าบางทีสายลมอาจจะเป็นเหมือนกระซิบของความทรงจำ ธีรนัยเลิกคิ้ว หมายความว่าไง เธอเคยสังเกตไหม เวลาลมพัดมาเบาๆมันจะพาอะไรบางอย่างมาด้วยเสมอไม่ว่าจะเป็นกลิ่นของดอกไม้เสียงใบไม้เสียดสีหรือแม้แต่ความรู้สึกบางอย่างที่เราคิดว่าหายไปแล้ว แต่จริงๆมันยังอยู่ตรงนี้ ธีรนัยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า บางทีอาจจะจริงอย่างที่เธอว่า เสียงกระซิบจากอดีต เธอยังจำต้นวิสทีเรียต้นนี้ได้ไหม ลินดาถามพลางใช้นิ้วแตะกลีบดอกที่ห้อยระย้าอยู่ตรงหน้า ธีรนัยพยักหน้า แน่นอนสิต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นที่เราปลูกด้วยกัน ตอนที่สวนนี้เพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆ ใช่ ลินดายิ้ม ฉันยังจำได้ดี ตอนที่เรายังเด็กเราเคยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นี้ด้วยกันฝนตกลงมาหนักมาก แต่พวกเราไม่อยากวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน ธีรนัยหัวเราะเบาๆ ใช่ฉันยังจำได้ว่าเราพยายามกางใบไม้ขนาดใหญ่เหนือหัวกันฝน แต่สุดท้ายก็เปียกไปทั้งตัวอยู่ดี แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่สนุกดีนะ ลินดาหัวเราะเบาๆพร้อมกับยกถ้วยชาขึ้นจิบไออุ่นของชาร้อนทำให้ความทรงจำเก่าๆชัดเจนขึ้น บางทีสายลมอาจจะไม่ได้แค่นำพากลิ่นหอมของดอกไม้ เธอกล่าว แต่มันยังพาความทรงจำที่เราเคยมีร่วมกันกลับมาให้เราด้วย ธีรนัยพยักหน้า เธอพูดเหมือนกวีเลยนะ ลินดายิ้ม ฉันแค่รู้สึกว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน มิตรภาพของเราก็ยังคงอยู่ตรงนี้เหมือนกับสายลมที่พัดผ่านสวนแห่งนี้มาตลอด มิตรภาพที่ไม่จางหาย ธีรนัยเงยหน้าขึ้นมองดอกวิสทีเรียที่ปลิวไปตามลมก่อนจะพูดขึ้น บางทีมิตรภาพก็เหมือนกับสายลม เราอาจจะมองไม่เห็นมันตลอดเวลา แต่เรารู้ว่ามันอยู่ตรงนี้เสมอ ลินดายิ้มให้เขาแสงแดดยามบ่ายส่องลอดผ่านม่านดอกไม้ส่องกระทบใบหน้าของทั้งสองคนเสียงสายลมยังคงพัดผ่านนำพากลิ่นหอมของสวนดอกไม้ไปทั่วบริเวณ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนสายลมยังคงพัดพาความทรงจำเก่าๆให้กลับมาเสมอ